เปิดโพสต์แม่เวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ ยินดีลูกสะใภ้ท้องแล้วค่ะ ชาวเน็ตสะดุดตาแอบใบ้เพศหลานหรือไม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ล่าสุดค่ะจะได้กลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่วันที่ สิบสอง สิงหาคม ภรรยาคนสวย วิกกี้ พีมนยา ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรก ส่วนจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวนั้นก็ต้องรอลุ้นตามๆกันค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะหนุ่มเวียร์ก็ได้เผยข้อความในใจฝากตัวกับแฟนๆว่าฝากคุณแม่กับคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะครับ สุขสันต์วันแม่นะที่รัก แอท วิกกี้ เอ็กเพลอร์ และขอบคุณทุกคำยินดีจากทุกๆคนนะครับ เอาจริงโคตรตื่นเต้นและดีใจที่สุดในโลกเลย ล่าสุดค่ะ คุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็แฮปปี้ดีใจไม่แพ้ใคร เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับลูกชายและลูกสะใภ้ขอแสดงความยินดีกับการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิต แม่รอที่จะได้เจอเจ้าหญิงน้อยไม่ไหวแล้วค่ะ แม่น้ำตาไหลเลยรักนะ งานนี้ค่ะท่ามกลางแฟนๆต่างจับตาและเดาว่าคอมเมนต์คุณแม่แอบบอกใบ้เพศของลูกอยู่หรือเปล่าค่ะ